ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แล้วก็พาทุกคนมาลองกันที่ร้านใหม่กันค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Bluefin Beach Bar and Restaurant ค่ะ เป็นร้านอาหารที่แบบว่าติดทะเลกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งอยู่ตรงเขาสามมุขนะคะ ก็คือแบบบรรยากาศอันนี้คืออยู่ชั้น2เนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องลงไปข้างล่าง ซึ่งจะเป็นที่ที่แบบว่าติดทะเลเลย เป็นแบบโต๊ะติดทะเล ก็แบบมีหลายโซนให้เลือกนั่งเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่พนักงานก็กำลังพาเราไปที่โต๊ะอาหารกันค่ะ แบบโชคดีมากคือตรงที่เราแบบนั่งคือยังไม่เต็มเนาะ แล้วแบบตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าบรรยากาศดีนะคะ คือแบบโล่งโปร่งแล้วแบบใกล้ทะเลแล้วก็ใกล้ดนตรีด้วย ก็คือฟังดนตรีสดได้แบบว่าสบายๆเลย
ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่ร้านอาหาร Bluefin ค่ะ ซึ่งแบบอยู่ติดทะเลเลยอะก็คือโต๊ะเราอยู่ข้างบนใช่ปะเขาแบบมีให้เลือกหลายแบบเลยนะว่าแบบจะนั่งตรงไหน แล้วก็เนี่ยเราก็มานั่งตรงเนี้ยเขามีชิงช้าให้แบบตากลมแล้วมีดนตรีสดพอดีเป๊ะเลยก็แบบบรรยากาศดีมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะว่าเป็นยังไง
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเราในมื้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรู้สึกไข่ตุ๋นหม้อไฟซีฟู้ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหอยเชลล์ผัดฉ่ามั้ง แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น หอยแครงอ่ะ ใช่ แล้วก็จะมีห่อหมกด้วยนะคะ ห่อหมกมะพร้าวอ่อน ก็คือแบบ โอเคอยู่
I can feel the place you no one is can. Let me show you love, oh no pretend. Yeah, but right here, baby, you know it's singles in. Oh, girl. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you know. Oh, แค่หนึ่งความเหงา ไม่อยากมอ
จะเห็นได้ว่าตัวร้านค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ แบบมีหลายโซน2ชั้นมั้ง ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปชั้น2ที่เราลงมานะคะ เพื่อที่จะไปที่จอดรถกันค่ะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ โอ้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  ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันละ อาหารที่นี่ต้องมาลองชิมกันเองเนาะแต่ว่าบรรยากาศก็คือแบบดีมาก โอเค ไว้กลับบ้านกันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับร้านอาหาร Bluefin ที่เราพามาลองมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือมีที่จอดรถติดทะเลบรรยากาศดีบรรยากาศกว้างก็ถือว่าไปลองกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย